สุดท้ายของปีใหม่คืนสุดท้ายของปีแล้วนะ
เออ สุดท้ายเลย
ทักทายเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดปะไลฟ์ปะ
วันนี้อุ่นทำอะไร ไลฟ์สดสิ
โอเคไลฟ์สด
อุ่นทำอะไร
เล่น
มาดูดิ
เล่นไง
เล่นอะไร
แป๊บนึงนะทุกคนไปเอาของกันเลย
ไปเอาอะไร
เอาของ นี่ไง
เอาอะไรมาโชว์
นี่ เราไปเอา
อันนั้นมันคืออะไรอ่ะ
นี่ กระเทียม
กระเทียมไอ้อุ่นจะไปทำอะไร
ปลา
หืม
แกะ เราจะ สมมติว่าคนจะปากระเทียมมาเราจะเอาอันนี้ไปแกล้งเขา
นี่คือกระเทียมเหรอ มีใครเคยเล่นกระเทียมมั่ง น้องก้าวครับ เขาบอกคนแรก พี่เอกบอกไง
ไหนฮะ
วันนี้คืนสุดท้ายของปีนะ
พัด
ขอบคุณคนที่กดไลค์ด้วย แต่นี้มีใครเคยเล่นมั่งกระเทียม
พัดเปิดดิแกะเลยแกะเลย
ฮะ แต่ไอ้อุ่นจะเคลี้ยงตรงไหนไอ้อุ่นเคลี้ยงตรงต้องเคลี้ยงตรงพื้นดิ ไปเคลี้ยงข้างนอก มีใครเคยเล่นไหม เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ อยู่ที่กรุงเทพ
แกะเลย
มีใครจะรอดูพลุตอนเที่ยงคืนบ้างเนี่ย
ไปอยู่ยันเที่ยงคืนเลยเหรอ
ไม่รู้สิ
ไฟอ่ะ
อุ่นอาหยิบไป อ้าว อุ่นมาไปดิ แบมือ อย่าให้ตกพื้นนะ <laughs> ให้ตกพื้น
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลยอ่ะ อุ่น อ่ะขว้างเลย
นี่
<laughs>
นี่นะเขาสอนมา
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Roblox เลย
ไปจริงมากเลย
คุณระวังรถอย่าไป พี่เขาบอกว่าขอเปลี่ยนชื่อ พี่ไปเรื่อยชื่ออะไรนะครับ พี่ไปเรื่อยชื่ออะไร บางคนเปลี่ยนชื่อเราจำไม่ได้ต้องบอกด้วย พี่เพชรบอกมาแล้ว ตอนนี้อุ่นอยู่ที่บ้านญาตินะ เล่นกระเทียม
ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
อุ่นจะไปแงะมันดิ โอ้
ทำไมมันมีก้อนหิน
พี่เอกเขาเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อ พี่เอกที่เปลี่ยนช่องบ่อย
ชื่อใครชื่ออะไรนะ
พี่เอกไปเปลี่ยนช่องไปชื่อไปเรื่อย วันนี้ก็เที่ยงคืนก็น่าจะมีจุดพลุกันนะหลายๆที่นะ หลายๆที่ก็ ฉลองปีใหม่กัน บางคนก็กลับบ้านต่างจังหวัดนะ แต่ว่าไออุ่นไม่ได้ไป
ใครอยากรู้ไหมว่าข้างในมีอะไร จะเปิดให้ดู
อย่าไปแกะเล่น
ไม่อ่ะ
พี่เพชรถามกินข้าวยัง
กินข้าวยังคะกินแล้วค่ะ
พูดดังๆ
กินแล้วค่ะ อุ้ย
ไออุ่นโรงเรียนเปิดวันไหน
พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิวันพฤหัส
นี่ป๋าข้างในอ่ะ มีก้อนหิน
ข้างในมีก้อนหินเหรอ
ใช่
มีใครเปิดเรียนวันพฤหัสมั่ง
ว้ายจ้าจ้าจ้าจะมาหล่นจะมันแตก
<laughs>
แตกตรงหูเลย
วันนี้มาทักทายเพื่อนๆนะ ไว้วันหลังเราก็ไปเล่นเกม Roblox กัน โอ้พี่เขาเปิดวันที่7เลยอ่ะ
อุ้ย
ผมเปิดวันที่7โอ้เปิดวันที่7กัน หลายคนเลยนะ พี่เพชรก็สอบวันที่7วันที่8โอ้สอบแล้วขึ้นม.2เลยนะ แสดงว่าสอบปุ๊บปิดเทอมเลยแน่เลย
นี่
คุณอย่าเพิ่งออกไป นี่เป็นบรรยากาศกลางคืนนะ บรรยากาศกลางคืนค่ำคืน
โอเคเข้าบ้าน
คุณจะไปทำอะไรกับเขาล่ะ คุณอยู่บ้านเขาไปมอไซค์
หนูมานั่งรอตรงนี้
อ่ะอุ่น
พี่เฟิร์ส ดูนี่หนูมีอะไรจะมาให้ดู
วันนี้วันเกิดผม โอ้ยวันเกิดพี่ก้าไว้อุ่น
Happy birthday
ไอ้อุ่นวันนี้วันเกิดพี่ก้าพี่ก้าที่เล่น Roblox เราอะ
Happy birthday นะคะพี่ก้าวอุ้ย
ใช่ไหม อย่ามอสออย่าติดรออย่าติดศูนย์
พี่ก้าววันเกิดวัน
พี่ก้าววันเกิดวันนี้จริงเปล่า
พี่ก้าววันเกิดวันนี้จริงเปล่าคะ
ไอ้อุ่นอวยพรวันเกิดหน่อย
ขอให้พี่ก้าวมีครับ
อุ่นอวยพรวันเกิดดังๆ
ขอให้พี่ก้าวมีความสุขนะคะ
อุ้ย
เรียนเก่งๆต่อไปที่หนึ่ง
ดังๆ
ก็เลยต่ออีก
พูดเลยอวยพร
ขอให้พี่ก้าวมีความสุข
ดัง
เรียนเก่งๆ แล้วก็ ขอให้ สอบผ่านทุกวิชา
ๆพี่เพชรบอก อยากไปกรุงเทพ
มาไม่ได้กันถ้าใครอยากมาหาน้องอยู่น่ะใครอยู่กรุงเทพเหมือนกันก็ได้แต่ใครไม่ว่างก็ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้ไลฟ์นานนะคนหายไปเยอะเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ไลฟ์นานเลย
แต่คนที่หายไปนานมากก็คือพี่น้ำชา
พี่น้ำชาก็หายไปเลย วันหลังไม่ได้ Roblox กับไออุ่นอีกนะ ใช่ปะ
ใช่อุ่นเคยเห็นพี่น้ำชา
พี่เพชรบอกว่าแชทไปทักพี่บ้างนะ
ค่ะ แค่ น้อยไม่ได้แชทไปหาใครเพราะว่าตอนนี้น้อยกำลัง
ไม่สบายนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ไม่สบายแล้วน้อยกำลังเล่นพินอยู่
ไออุ่นอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนหน่อย
ขอให้ มีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนะคะ
ใครเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางกลับมากรุงเทพก็ เดินทางปลอดภัยนะ หลายๆคนก็ติดตามช่องไออุ่นมาตั้งนานเลยนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะแล้วก็ทุกคนที่กดติดตามมาตั้งนานพี่น้ำชาตอนนี้ไปดูช่องไหนไม่รู้หายไปเลย
อุ้ย อุ้ย วอล์กวันปี นี่เราจะมาเสียง สวัสดีวันปีใหม่นะ
เราไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์ด้วยช่วงนี้บางคนก็หายไป
สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเรา อันนี้เราจะมาพากย์เสียงกันสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมา
พี่เอกบอกวิชาที่ได้น้อยเกรดน้อยที่สุดคือวิชาวิทยาศาสตร์ได้ 1.5
วอล์กวันปีใหม่กันค่ะ
ไออุ่นได้วิชาไออุ่นได้เกรดน้อยที่สุด วิชาไหนที่ไออุ่นเรียนได้เกรดแย่ที่สุด
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ที่แบบได้คะแนนน้อยที่สุดในวิชาอะไร
สุขะ
สุขะเหรอสุขศึกษาเหรอ
ไม่ใช่ไม่มี
พี่วิทย์บอกว่าสวัสดีครับพี่วิทย์มาแล้ว
สวัสดีค่ะสุขศึกษาคะแนน ไม่ได้น้อย ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะ กลางๆ
พี่เอกบอกว่าพี่เอกไม่เก่งอะไรเลยแต่ว่าพี่เอกเก่งอังกฤษ ไออุ่นเก่งอังกฤษไหม
เป็น
คณิตศาสตร์ม.1ยากมากเลยพี่เพชรบอก ตอนนี้
พี่เพชรอยู่ม.1 แล้วเหรอคะ
ใช่ วันนี้เป็นคืนสุดท้ายของปีเนาะ มีบางคนก็อาจจะเคาน์ดาวน์อยู่ที่ หลาย ๆ ที่นะ หลาย ๆ จังหวัด
วันนี้น้องคิดว่าบางคนก็ไม่ได้มาดูเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไปเขาดาวปีใหม่กันใช่ไหม
ใช่ บางคนเขาก็ไปเที่ยวเคาน์ดาวน์แต่ว่าเด็ก ๆ ก็ ต้องระวังหลงกับผู้ปกครองนะ
บางคนก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่อันนี้ก็ถึงว่าออกมาจากบ้านแล้วนะน้องเอ็นอ่ะ มันอยู่ที่บ้านญาตินะคะ
พี่ก้าบอกเก่งอังกฤษโอ้พี่ก้าบอกเก่งอังกฤษ พี่เอกบอกเก่งดนตรี
วันนี้เราอยู่ที่ปราสาทนะคะ
พี่เพชรบอกว่าเก่งศิลปะ
นี่ค่ะปราสาทถ่ายปราสาท นี่นะคะปราสาท
ภาษาอะไร
แล้วก็มี จิ้งจกค่ะ มีจิ้งจกไม่พอมียุงด้วยนะคะ
กลับกล้อง มียุง <laughs> ยุงก็มา
อันนี้นะคะเราเด็ดออกมานะคะนี่ เพราะว่าเรา
ยุงก็มานะ ให้อุ่นทำอะไรอ่ะ
กำลังจะ เด็ดให้หน่อย เด็ดให้หน่อย
อืม จะไปเด็ดมันทำไมล่ะ
เด็ดได้เด็ดแล้วก็ทำนี้ ถ้าเราคันยุงตรงไหนเราก็เอานี้ถูดู จะไม่ทันแล้ว
โอ้พี่เอกบอกพี่เอกไม่เขาดาวน์ปีใหม่ พี่เอกจะกินปีใหม่อย่างเดียว วันนี้ไอ้อุ่นก็กินปีใหม่นะกินไก่ใช่ไหม
นั่นก็เขาเดา
กินไก่กินปลาหมึกย่าง
ปลาเขาเดาคืออะไรอ่ะ
นับถอยหลังไงตอนเที่ยงคืนว่าไปปีใหม่อ่ะไอ้อุ่นยังไม่รู้จักคำว่าเขาดาวน์นะ เขาดาวน์คือการนับถอยหลัง
ตอนนี้นะคะ
ไม่ใช่สิ
4 3 2 1ก็เช้าแล้ว
นับถอยหลังไปจนเที่ยงคืนไปจนถึง0 นาฬิกาคือเที่ยงคืนเป๊ะก็คือเราจะเริ่มต้นปีใหม่ เพื่อนๆช่วยกันทายหน่อยพี่เอกบอกว่าจังหวัดอะไรชอบลำมีใครรู้บ้าง
วันนี้00 นาฬิกาเหรอ
ใช่00 นาฬิกาก็จะเริ่มต้นปีใหม่
10ทำไมอ่ะ
ไอ้อุ่น
00 นาฬิกาคือกี่โมง
เที่ยงคืน
ทำไม เธอต้องข้ามไปเดือนใหม่
ไอ้อุ่นพี่เอก
แต่จริงๆอ่ะ
บอกว่าจังหวัดอะไร
จังหวัด
ชอบลำ
กรุงเทพมหานครอำเภอนาโกสินทร์
อุ่นมั่วเปล่าล่ะ อุ่นมาสองคน เออ <laughs> จังหวัดอะไรชอบลำ
ลาว
เออ จังหวัดไม่ใช่ประเทศ จังหวัดไม่ใช่ประเทศ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลก
มีใครรู้บ้างเพื่อนๆใครรู้บ้าง
นพรัตนราชธานีบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุ
<laughs> ใช่ไหม
รีรัมย์
ใช่เปล่า
กรุงเทพมหานครนครราชสีมาเหนานา มหานิลงมานีบุรีรัมย์
อุ่นมั่วอุ่นมั่ว กล้องหน้าเราจะไม่มันไม่มีปรับแสงนะมันก็จะมืด
เช เชเชเอามาใกล้ๆอุ่นเอามาตรงอุ่น
แต่ถ้าเป็นกล้องหลังมันก็จะสว่าง
เชเชเชตุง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 
ตอนนี้อยู่บ้านญาตินะ มาเขาน์ดาวน์ที่บ้านญาติก็ มีอยู่กันหลายคนในบ้าน
อุ้ย ตกใจ
อุ่นพี่เอกบอกบุรีรัมย์บุรีรัมย์ ไอ้อุ่น พี่เอกบอกบุรีรัมย์
เฮ้ยถูก
<laughs> ถูกปะ ถามไอ้อุ่นมีมุกอะไรทายบ้าง ทายเพื่อนหน่อยดิ
ปลาอะไร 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 ปลาอะไรชอบดูการ์ตูน
ปลาอะไรครับปลาอะไรชอบดูการ์ตูน
ปลาอะไรชอบดูการ์ตูน
มีเหรอ
เอ้ยเอามุกตลกไหม
วันนี้ไลฟ์ไม่นานนะไลฟ์แค่มาทักทายเพื่อนๆนะ
เอามุกตลกไหม
อ่ะมุกตลกหนึ่งมุก
ร้อนก็เปิดแอร์แต่ถ้าเธอไม่แคร์ก็เปิดใจ
เฮ้
มุกนี้น้อยแต่งเองนะใช่ไหม
ไม่ใช่คนอื่นเขาพูด
แต่งเอง
เออเหรอ พี่เอกบอกว่า ปรากฏว่าเป็นคนใช่ไหม
ปลาอะไรชอบดูการ์ตูนมากที่สุดก็ปลาการ์ตูนไง
เออ
ปลานิโม่ปลาการ์ตูน
<laughs> ปากการ์ตูน อันนี้มุกนี้แต่งเองปะเนี่ย
แต่งเอง ร้อนก็เปิดแอร์ไม่แคร์ก็เปิดใจถ้าทุกคนเห็นคนอื่นเอาไปทำอ่ะแสดงว่า ถ้าทุกคนเห็นคนอื่นเอาไปทำอ่ะ แล้วก็มีหน้าเด็กด้วยอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ ถ้าทุกคนเห็นคนอื่นเอาไปทำอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ของน้อยอุ่น
อ่า
แสดงว่าเขาอ่ะ เขาต้องบอกด้วยนะว่าเป็นของช่องอ่ะเพราะว่าถ้าใครไม่ทำอ่ะเราจะเอาอันนี้ จริงจริงจริง
GoPro GoPro เดี๋ยว GoPro พัง เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์ยัง
ยัง
หืม
รอมัสเมลโล่มาก่อน
เรามัดเมโลมาเหรอ อยู่ที่ไหนอะ อุ้ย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 ล้มล้มล้ม ตอนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านนะ คุณลุกมาก่อน
นี่อันนี้คือที่นอน
นี่เตาย่างไร้ควัน
ย่างอะไร
เดี๋ยวเพิ่งย่างปลาหมึกไปเมื่อกี้
เดี๋ยวน้อยจะย่างมันไม่รู้
เออ
อันนี้นี่ พี่เขาให้
อะไรมันคืออะไร
พี่เฟิร์สให้มา
มันคืออะไร
ตัวเอให้มามันคือหมึกกรุบ
เอาหมึกกรุบ หมึกกรุบ
อันนี้คือรสที่เผ็ดมากที่สุด
ใครส่ง Super Chat 20 บาท อย่าส่งนะมันหัก 30% เลยนะ
ไปเรื่อยเหรอ
Super Chat อ่ะ เขาหัก 30% เลย
Super Chat คืออะไรอะ
ไอ้อุ่นบอกไม่รู้ไอ้อุ่นยังไม่รู้จัก Super Chat นะ
Super Chat คืออะไรเดี๋ยวขอลอง search ดูก่อน
Super Chat มันจะ หักตังค์ด้วย 2.5 บาท
Super Chat คืออะไร
โอ้เหลือ 2.5 บาทเองเหรอ พี่เพชรบอกขอ เงิน
Super Chat คืออะไร
10 ล้าน อุ่นพี่เพชรบอกขอเงิน10 ล้าน
ไม่ตอบนะคะไม่ตอบไปหรอก
<laughs> อุ่นบอกไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
พี่เปามาแล้ว พี่เปาไม่ได้มานานเลยนะ
พี่เปา เดี๋ยวน้อยไป อื่นไปเอาของกันนะปลาไทยมันกรุบเลย
พี่เปาไม่ได้มาดูไลฟ์นานเลย
เดี๋ยวน้อยไปเอาของกันนะ แป๊บนึง
ไอ้อุ่นก็เพิ่งจะไลฟ์นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เพราะว่าไม่เดี๋ยวไอ้อุ่นไปเอาของแป๊บหนึ่ง วันนี้คืนสุดท้ายของปีใหม่แล้วนะ โอ้ Super Chat YouTube แปลว่ามีคนส่งเงินให้ มันหักเยอะใช่ไหม ปกติ YouTube จะหักเปอร์เซ็นต์ไปด้วยถ้าใครส่ง Super Chat หรือพวก donate อะไรแบบนี้เนาะ มีการหักไปด้วย เห็นบางช่องทำไลฟ์สดเขาแบบให้คนกด donate ให้เยอะแยะเลยนะช่องที่เป็น คล้ายๆ Minecraft ต่ออะไรสักอย่างเนี่ย YouTube หัก 30% ไอ้อุ่นกำลังเข้าไปเอาของนะไม่รู้ไปเอาอะไร ตอนนี้เป็นหมึกกรุบนะ ไปเอาสายชาร์จ อุ่นไปเอาอะไรมา ไปเอาอะไรมา
เอาอันเล็กแต่ยาว ดูนี่นะ
ฮะ มันยาวขนาดนั้นหรอก
ไม่สมมติว่าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้
อืม <laughs> ถ้ามันเป็น power bank มันชาร์จตรงไหนก็ได้แล้วจะลากสายยาวทำไมอ่ะ
ใช้โกโก้
อืม
มันก็สายมัน ยาว
True Money Wallet ก็หัก 20% เลยเนาะ ถ้า Super Chat เนี่ยหักเยอะเหมือนกันนะ
คืออะไรอ่ะ
เขาจะหักเงินไงเวลาเราเขาคนส่ง
แป๊บไปเปลี่ยนตัวใหญ่ก่อน
Super Chat อะ มานี่เลย ไปเอาเขาบ้านไปเอาของอีกแล้ว แต่ส่วนใหญ่ ถ้าไม่อยากโดนหักก็ต้องพร้อมเพย์อืม โอ้โห TrueMoney ก็หัก 20% YouTube หัก 30% โดนหักเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้มีใครเล่นเกมอยู่บ้าง วันนี้คือสุดท้ายของปีใหม่แล้วนะ คุณไปเอาอะไรมา
Power bank
power bank AS มาอีกแล้ว
ว้ย
อะไรอะ
มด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 แดง
มด <laughs> มดแดง <laughs> คุณตกใจเลยเหรอ
เฮ้ยมันมาเล่นโกโปร
เอ้ย มดแดงมาเล่นโกโปรคุณมีเรื่องอะไรเล่าให้เพื่อนๆฟังมั่ง
มีเรื่องเอาโกโปรมีเรื่องแอบเอาโกโปรไปจุ่มน้ำ
เออ
ตอนที่ป่าไม่รู้ตัว
จริงไปเนี่ย พังเดี๋ยวพังนะ
เขาเอาไปจุ่มน้ำเห็นบ้างในคลิปอะ
ในคลิปเหรอ
คลิปคนอื่นเขาเอาไปโดนน้ำได้นะ
ไม่ได้เอ้ยเขา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าโดนน้ำได้เขาต้องใส่เคสกันน้ำนะ ของเราไม่ได้ใส่เคสกันน้ำถ้าโดนน้ำจะพังเลยนะ
ลองดูดิพังไหม
อย่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยมดมดมด
อันนี้เป็นเคสใหม่
มันอะไรนะ
GoPro มันต้องใส่เคสกันน้ำ
มดคันไฟเหรอ
ใช่ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันก็จะไม่กัดเรา แต่ถ้าเราไปตีมันมันก็จะกัดเรา
ไอ้บอกย่า
เอ้ยไม่ต้องเข้าไปไม่เป็นไร
โทรหาย่า
อืมโอ้ทำไม
โทรหาเพราะคนนี้หล่อเกิน
เออ โอ้ดูแสงดิ
ฮะ
ขอบคุณคนที่กดไลค์ให้ช่อง Aiaoon ฝากกดติดตามให้น้อง Aiaoon ด้วยนะ ตอนนี้ Aiaoon ก็ทำคลิปลบ ยังไม่ได้ทำคลิปยาวเลยนะเราหัดทำคลิปยาวอยู่ แอบอีกแล้ว
มันเจอหายทาก
bye bye ก่อนเดี๋ยว
มันเจอหายาก
เตรียมไปเขาดาวปีใหม่ bye bye ก่อน
มันเจอหายทาก บ้านนี่กี่ทุ่มอ่ะ
ฮะ
นี่กี่ทุ่ม
คุณ bye bye ก่อน อวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆก่อนเร็ว อวยพรปีใหม่ก่อน
ขอให้ขึ้นเดือนใหม่เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็สอบกิ่งขอให้เดือนใหม่นี้ สอบนี้
สอบผ่าน
สอบผ่าน
ได้คะแนน
ได้คะแนนถ้าใครอยู่ป.1 ก็ได้ขึ้นป.2 ไม่ได้ตกซ้ำชั้นนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะเฮ้ยดูอันนี้ก่อนดูอันนี้
แล้วเจอกันในปีใหม่นะครับ
มันไม่จีนมันไปถ่ายมาจากตรงนู้น
อะไรของ Aiaoon แล้วเจอกันปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย
นี่อะไร
มีความสุขในปีใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายอุ่นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปิดช่อง
เต็มกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ